ผู้สุคน อันในเช้ามื้อนี้ก็ตรงกับเช้าของวันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2566 งานปริวาสการปฏิบัติธรรมณสถาน สันติธรรม วัดเพิ่ม ตำบลหาดเดื่อ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อันมาฮอดมื้อนี้ก็ผ่านไปแล้ว3 คืน 3 ราตรี ของการประพฤติ ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์จากหลวง
มีทั้งหมด จักระดับ 4 ระดับเด้ บ่แม่นเว้าใหญ่เว้าโตดอก พุทธศาสนาสอนเอาไว้ ระดับอริยบุคคลเบื้องต้นโสดาบัน
เพราะจังซั่นการป้องกันอบายภูมิเบื้องต่ำไปสวรรค์นี่ดูแลพ่อแม่เฮาให้ดีๆเด้อ
เป็นลูกสาวอายุ 15-16 ปีซั่นเด้ มื้อหนึ่งสิเว้าให้ฟัง มื้อหนึ่งอนาถปิณฑิกาเศรษฐีนี่เพิ่นรวยเพิ่นเป็นเศรษฐีตัว สร้างวัดสร้างว่าสร้างพระเชตวันวิหารนี่ ไปเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดี๋ยวนี้ล่ะวัดเชตวันก็ได้ มีให้เฮาเบิ่งมีให้เฮาเห็นมีหลักฐานยืนยันชัดเจน ว่าพุทธเจ้าโต มีตนอีหลี บ่เป็นสมมติเว้าขึ้นมาเด้ อันที่เฮากราบเฮาไหว้อยู่เดี๋ยวนี้คือพุทธปฏิมากรนี่องค์พระพุทธรูปนี่เป็นตัวแทนว่าซั่นเถาะ เป็นตัวแทนของ องค์จริงของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เห็นเดี๋ยวนี้ วัดเชตวันวิหารนี่ไปเดี๋ยวนี้ก็เห็นอยู่ อนาถปิณฑิกาเศรษฐีนี่เป็นเศรษฐีเพิ่นสิมีโรงทานทุกเช้า มีโรงทานทุกเช้า แล้วเช้ามื้อนั้นให้ลูกสาวไปเฝ้า โรงทานว่าซั่นเถาะ ไปแจกทาน ลดไข้บาดนี้ ป่วยยามมื้อเช้า ป่วยบ่เป็นป่วยธรรมดาเด้ป่วยสิตาย สิตายเลยเด้ลูกสาวของอนาถปิณฑิกาเศรษฐีก็ได้ พอมาหอดนี่ มื้ออื่นจังมาฟังต่อเด้อ ลูกสาวอัน อนาถบิณฑิกเศรษฐีจังไหนจังสิตายอายุ15 16 ปี เพราะว่าเพิ่นมาฮอดแล้วเด้
อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆัง ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ในการประพฤติปฏิบัติในทางพุทธศาสนา สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้มาชี้นำแนวทางให้เราได้เดินตาม อารมณ์ท่านใดที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสจิตศรัทธาเลื่อมใส ในหลักธรรมคำสอนของพุทธองค์ ก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติ พัฒนาจิตใจของตัวเองให้ไปถึงเป้าหมายอันสูงสุดคือพระนิพพานได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ด้วยบุญกุศล ทั้งหลายทั้งปวง ที่พี่น้องชาวไทยญาติโยมได้ลุกมาเป็นแถวต้นกฐินบัดนี้ ตลอดจนคุณงามความดีที่ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติมา ขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พวกเราได้สักการะบูชาขอได้มารวมกันเป็นตบะเดชะขอ เอาผิดกันเยอะไปหมด พยายามก็คือเป็นงานในเรื่องต่างๆ งานมากเป็นโลกทาน เพราะว่าญาติโยมลูกโยมหลานกับพากันมานั่นแหละ พามาเพ่งลูกเพ่งหลาน มาถวายเอามาหยัง ตามมันแข้งใส่ในเรื่องโรงทานก็หลายหลายว่าซั่นถวายหลานมากินโรงทาน แต่ว่าอาจารย์เนาะหลายอยู่ ขอไปให้ดอกแม่ว่าจะโรงทานหลายๆเอาหลานมาก็บ่มีเงินซื่อๆมีโรงทานเจ้าภาพโรงทานเพิ่นแจ้งความประสงค์มาหลายเจ้าภาพโรงทานญาติโยม ว่าสิเป็นเจ้าภาพโรงทานวันที่14เพิ่นแจ้งความประสงค์มาเป็นโรงทาน ลูกชิ้นทอดนางหวานสมุทรสารโดยน้องนัชชา นำโดยคุณทิตะคุณนัชชาสงโสคุณยาแพงศรีพุ่มจิตคุณ พยานิชาติศรี สิบตำรวจเอกกิติศักดิ์ป้องแก้วคุณพิชิตคุณอนิจการพุ่มจิตคุณปัทมาพรพุ่มจิตคุณวิชัยสมหวังคุณยาดารัตธรรมคุณปัญญาพรศรีสุนทรคุณ ธนวัฒน์รัตธรรมคุณยุพินแตงกล้าคุณปัญญารัตธรรมอันนี้คือความเป็นแก่งความประสงค์มาเป็นเจ้าภาพโรงทานในมื้ออื่นก็มีหลายโรงทานนะญาติโยมมีโรงทานนำโดยคณะคุณปานาถสกุลทองพร้อมลูกหลานพันตำรวจตรีมน พันตรีขออภัยพันตรีมนตรีแม่คำตวงโพนทันพร้อมครอบครัว จ่าสิบเอกรัฐศาสตร์นางนฤมลนามสิริ สิบตำรวจเอกปัญญานางอริยาโพนทันพร้อมครอบครัว นางสิงห์จะช่างล้อมพร้อมครอบครัวเป็นโรงทานเป็นแจ้งความประสงค์มาเป็นโรงทานอื่น นับเบิ่งแล้วโดยประมาณญาติโยมประมาณเก้าโรงทานนี่ละมื้ออื่นโรงทานมื้ออื่นเนาะ ญาติโยม ที่พาลูกพาหลานไปวันเด็กก็ดีทางสถานธรรมหนองแคนของเฮากับพาลูกพาหลานมา เป็นโรงทานแน่เด้อมื้ออื่นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์พร้อมเด้วันจันทร์ที่16เป็นวันครูเนาะวันจันทร์ที่16โอ้ยอีกเด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา พาลูกพาหลานผู้ใดหยุดราชการมื้ออื่นทางคณะองค์การบริหารส่วนตำบลหมากเรือเป็นที่ได้นำผู้บริหาร คณะผู้บริหารในองค์การจะมาทำบุญพร้อมเพิ่นได้ให้เงินอุดหนุ ในโครงการปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมของพระพุทธสถานหนองแวง วัดหนองโพงให้มาในจำนวน 20,000 บาท นำโดยท่านนายกสุวรรณสมพรเนาะ เพิ่นได้มาให้การอุปถัมภ์ ก็ได้เจริญพรเรียนเชิญเพิ่นไปขออนุโมทนาทำบุญหลายสิ่งหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นทางด้าน หน่วยงาน ดูแลจราจรเนาะก็ได้อาศัยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงและก็ขออนุเคราะห์เพิ่นทางระบบน้ำให้ช่วง หลังคาบกน้ำว่าบ้านหลังใหม่คือเป็นย้อนว่าบ้านหลังใหม่นี่ล่ะเนาะฝนฟ้าได้ตกลงมา พอตกลงมามันก็สิบ่พาเฮา อนุโมทนาชื่นชมยินดีนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ออกตนญาติโยมเฮา ใส่บาตรแล้ว ขออนุเคราะห์พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานิดนึงเด้อไผนั่งเก้าอี้ก็ถือเก้าอี้เข้าไปโรงครัวนำในเด้อบาด มันยืนปูสาดนั่งบ่ได้เห็นเก้าอี้อยู่ใหญ่เอ้ยมันสิบ่มีหม่องนั่งเด้ ส่วนโตไผมันโลด กินข้าวนำกันซะก่อนทางคณะกรรมการเพิ่นก็จัดไว้ให้อยู่แต่ว่าไผออกมาแต่ทางในได้นั่งเก้าอี้ก็ถือเข้าไปทางด้านโรงครัวนำเด้อใส่บาตรครูบาอาจารย์พ่อขาวแม่ขาวแล้วก็อย่าฟ้าวเมื่อเด้ อยู่กินข้าวนำกันซะก่อนฝนบ่ตกดอกมื้อนี้ ฝนบ่ตกห้ามไว้ก่อน ที่ตกก็ห้ามไว้ซะก่อนอย่าฟ้าตกให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮากินข้าวซะก่อนมื้อนี้ บ่แม่นไปแหย่กันอยู่ในโรงครัวไปมาแหย่กันอยู่ร้านค้าโอ้ยมื้อวานอบอุ่นหลาย จักแม่นได้หยังสู่กันกินแหน่นั่งแหย่กันเข้าแหย่กันเข้า เอาก็จะเริ่มหลังจากทำบุญใส่บาตรแล้วจะเริ่มพรรอทางด้านโรงครัวเด้อให้ครูบาอาจารย์เพิ่นพิจารณาอาหารพ่อขาวแม่ขาวพิจารณาอาหาร ดังเพิ่นแจ้งทางไว้นั่นล่ะแยกกันตามลำดาที่มาถึงว่าซั่น เด้อบ่ว่าสิเป็นลูกชิ้นย่างไก่เห็นบ่าวผ้านาเค้ก ทางบ้านเด็กอยู่บ่บ่ฟ้าวเด้อ ปล่อยเข้าไปโหลดบาทนี่ ปล่อยเข้าไปเลย ทางบ้านเด็ก พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮามาเอาบุญอยู่ทางสถานลานธรรม วัดป่าหนองแวงของเฮาก็มีไฟพญานาคคนหลายๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่